การเรียกชื่อแอลกอฮอล์ ในระดับนี้นะคะ ก็จะศึกษาเฉพาะแอลกอฮอล์ที่เป็นโซ่ตรง และมีหมู่ไฮดรอกซิลต่ออยู่กับคาร์บอนตำแหน่งที่ 1 เท่านั้นนะคะ หมู่ไฮดรอกซิลก็คือ OH ต่ออยู่กับคาร์บอนตำแหน่งที่ 1 มันก็จะเป็น COH นะคะ อย่างเช่นตัวที่ 1 อย่างนี้นะคะ โดยจริงๆแล้ว หมู่ OH เนี่ยสามารถไปต่อตำแหน่งที่อื่น ตำแหน่งอื่นก็ได้นะคะ ยกตัวอย่าง เราอาจจะมี C C สัก 5C นะคะ แล้วก็มี OH มาอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็ C อะไรล่ะ CH3 CH2 CH CH2 แล้วก็ CH3 นะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างที่ว่าหมู่ไฮดรอกซิลไปต่ออยู่ที่คาร์บอนตำแหน่งอื่น ซึ่งเราจะยังไม่เรียนในระดับนี้นะคะ ระดับนี้ก็จะเรียนเฉพาะที่ต่ออยู่ตำแหน่งที่ 1 วิธีอ่านชื่อก็คือให้เรียกชื่อตามจำนวนอะตอมของคาร์บอนแล้วลงท้ายด้วยอานอนหรือ ANOL นะคะ แล้วก็ถ้าระบุตัวเลขแสดงตำแหน่งของหมู่ไฮดรอกซิลด้วยนะคะ ยกเว้นเมทานอลและเอทานอลเนี่ยไม่ต้องระบุ สาเหตุที่ไม่ต้องระบุก็คือ มันอยู่ได้ตำแหน่งเดียว ไม่ว่าจะไปต่อตรงไหนมันก็มีได้เท่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ต้องระบุ มาดูตัวอย่างตัวแรกนะคะ CH3OH เนี่ยค่ะ CH3OH มี C แค่ 1 ตัวนะคะ เราก็เรียกว่าเมทะแล้วตามด้วยอานอน มันจึงชื่อว่าเมทานอล ส่วน CH3 CH2OH มี C1 มี C2 ก็เลยเป็นเอทะตามด้วยอานอน จึงมีชื่อว่าเอทานอล มาดูตัวต่อไปนะคะ ตัวอย่างตัวต่อไปจะมี C1 C2 C3 C4 เพราะฉะนั้นก็จะเป็นบิวทะตามด้วยอานอน มีชื่อว่าบิวทานอล ให้ระบุด้วยว่าเป็น 1 บิวทานอล เพราะว่า OH ต่ออยู่กับคาร์บอนตำแหน่งที่ 1